สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับปัญหาของคนที่เลี้ยงหอยเชอรี่กันนะครับ ก็อันที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับก็เป็นปัญหาแรกเลยนะครับ ก็คือลูกหอยครับผม ลูกหอยนี้นะครับหลังจากฟักไข่อะไรนะครับฟักไข่ไม่อยากครับก็ปล่อยทิ้งไว้หลังจากฟักนะครับ ก็จะใช้เป็นตะกร้าประมาณนี้นะครับแต่ว่าปัญหาจริงๆคือลูกหอยนะครับ ลูกหอยนะครับค่อนข้างจะเปราะบางมากนะครับต้องเลี้ยงแบบเอาใจใส่เป็นพิเศษแล้วก็ อาหารต้องมีขนาดเล็กมากนะครับอย่างไข่ผำเนี่ยครับ นี่ครับ หรืออาจจะเป็นสาหร่ายนะครับ สาหร่ายหางกระรอกเนี่ยครับ แล้วก็อะไรต่างๆนะครับที่ลูกหอยพอจะกินได้นะครับแล้วก็ขนาดเล็ก แล้วก็มี เรียกว่าไงอะใบอ่อนนะครับพวกผักใบอ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับลูกหอยจะกินง่ายนะครับทำให้หอยโตง่ายนะครับ ก็นี่ก็เป็นหนึ่งปัญหาหลักๆเลยนะครับสำหรับคนเลี้ยงหอยก็นั่นคือนั่นก็คือการอนุบาลลูกหอยให้รอดนะครับ จากที่จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมก็จะ เลี้ยงในกระมังนะครับแล้วก็กระมังพื้นที่ก็จะแคบนะครับแล้วก็มีความร้อนนะครับ หรือถ้าเราเลี้ยงในที่มืดนะครับในห้องในบ้านเนี่ยครับหอยลูกหอยก็จะไม่โตเลยนะครับเนื่องจากไม่ได้รับแสงนะครับ ได้รับอาหารนะครับแต่ไม่ได้รับแสงนะครับหอยต้องมีการสังเคราะห์แสงนะครับเป็นการรับ แดดนะครับเพื่อเพิ่มแคลเซียมในตัวหอยนะครับ เพื่อให้เปลือกหอยใหญ่ขึ้นนะครับตัวหอยก็จะใหญ่ตาม นะครับ โอเคก็นี่ก็เป็นหนึ่งในปัญหาแรกนะครับก็คือการเลี้ยงลูกหอย นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับลูกหอยก็จะมีศัตรูที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลากินเนื้อนะครับอย่างปลาดุกนะครับแต่ถ้าอยู่ในตามธรรมชาติเราก็จะเจอกับปลาดุกนะครับ แล้วก็ ปูนะครับ อาจจะติดมาตามพืชผักอะไรเงี้ยครับต้องคอยสังเกตดูให้ดีนะครับ แล้วก็มีถ้าตามทุ่งนาก็จะอาจจะเป็นนกนะครับหรืองูหรืออะไรอื่นๆก็ได้นะครับที่สามารถกินลูกหอยเราได้นะครับ แน่นอนครับลูกหอยเป็นสัตว์เล็กนะครับ อะไรไม่ว่าอะไรก็ตามที่กินเนื้อนะครับก็สามารถกินลูกหอยได้หมดนะครับก็โดยคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ การอนุบาลนะครับ ลูกหอยจึงเป็นเรื่องที่ยากที่สุดครับสำหรับผม นะครับแต่ว่าข้อแนะนำนะครับก็วิธีแก้ปัญหาหลักๆก็คือนะครับ ก็เน้นนะครับใช้บ่อกว้างๆนะครับมีพืชน้ำที่ เหมาะสมนะครับพืชน้ำที่ไม่เน่าง่ายจนเกินไปนะครับเนื่องจากจะทำให้น้ำเน่าในภายหลังนะครับ อย่างก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ผักตบนะครับแล้วก็แดดไม่พอผักตบก็จะเน่าตามมานะครับ แต่ปัจจุบันผมก็เอาผักตบออกนะครับก็เป็นหลักๆก็จะเป็นสาหร่ายผักบุ้งนะครับ แล้วก็ไข่ผำนะครับแหนนะครับ ให้แบบอาหารสไตล์ตามธรรมชาติเลยนะครับ บางคนอาจจะให้อาหารปลาดุกนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ ข้อดีคือโตเร็วครับ แต่ข้อเสียคือ น้ำเน่าเร็วนะครับ ลูกหอยก็จะตายหมดบ่อนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมก็ลองแล้วนะครับ มีตัวที่รอดแล้วก็มีตัวที่ตายครับ โอเค นี่ก็เป็นปัญหาหลักปัญหาใหญ่หนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าลูกหอยตายเยอะเกินไปนะครับ ก็จะมีผลเสียที่ตามมาก็คือ หอยจำนวนน้อยนะครับ ก็ไม่สามารถขายได้นะครับ ไม่สามารถเป็นรวมกิโลขายได้นะครับ คือเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่คุ้มนะครับ เสียเวลาเปล่าๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เป็นติดเป็นปัญหาหลักๆ แล้วก็วนลูปมาเรื่อยไปนะครับ แต่ถ้าปล่อยบ่อตามธรรมชาติก็ศัตรูก็จะค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกนะครับ เอามาเลี้ยงเองก็ต้องอนุบาลใช้เวลาสักระยะนะครับ ต้องคอยดูน้ำนะครับ ดูอาหารนะครับ แต่อาหารก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ หอยจะไม่ค่อยกินจุนะครับวัยนี้ครับ แต่ต้องใช้เวลาสักหน่อย โอเค นี่ก็เป็นหนึ่งปัญหาแรกนะครับ ปัญหาหลัก โอเคครับ ปัญหาต่อมาครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทุกอย่างทุกบ่อครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ หอยเป็นถ้าวัยนะครับ ที่โตขึ้นจากลูกหอยนะครับ ก็จะเป็นวัยกลางนะครับ หรือวัยพ่อแม่พันธุ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นวัยที่กินจุมากครับ ถ้าเราให้อาหารเห็นว่าเต็มบ่อแบบนี้นะครับ ภายใน สองสาม วันก็หมดได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมานะครับ นอกจากกินจุแล้วนะครับ เราต้องหาอาหารเยอะนะครับ เนี่ยครับ ข้อเสียอย่างนึงคืออาหารเยอะมาก ถ้าปลูกผักเราพื้นที่ไม่กว้างจริงๆนะครับ หรือมีพื้นที่ไม่พอจริงๆนะครับ เรียกว่าต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างมากเลยนะครับ กว่าผักจะโตให้ทันหอยกินนะครับ แต่ข้อดีก็คือกินได้หลายผักหลายอย่างนะครับ แต่ข้อเสียก็คือกินจุมากนะครับ กินจุถ่ายเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำเน่าเสียนะครับ ปัญหาที่ต่อมา ปัญหาที่ตามมาก็คือจะเป็นน้ำเน่าเสียครับ ปัญหาที่สามนะครับ นอกจากเรื่องกินจุเรื่องอาหารต่างๆนะครับ น้ำเน่าเสียนะครับ ก็นะครับ หลายคนนะครับ อาจจะใช้เป็นระบบน้ำวนนะครับ แต่นะครับ วิธีนี้แก้ได้ง่ายมากครับ ก็คือใช้เป็นแหนนะครับ แหนก็จะเป็นพืชน้ำนะครับ ที่อยู่ได้นานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ยิ่งมีเยอะนะครับ ถ้าหอยกินไม่หมดนะครับ มันก็จะขยายตัวมันเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ของแหนนะครับ เป็นอาหาร เป็นได้ทั้งอาหารหอยแล้วก็เป็นพืชน้ำพร้อมขยายตัวในตัวเองนะครับ นั้นก็จะอยู่ในระบบนี้ครับ มีขี้หอย มีแหน แหนก็โตขึ้นครับ แต่ถ้าหอยเราเยอะ แหนก็จะหมดก่อนนะครับ โอเค นอกจากแหนแล้วนะครับ ที่ทำให้น้ำเน่าช้าลงนะครับ ก็ยังมีผักบุ้งนะครับ อันนี้นะครับอยู่ในน้ำนะครับ โตได้นะครับ แล้วก็จะมีการงอกมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ มีแสงแดดนะครับ มีมูลหอยในน้ำนะครับ มีน้ำนะครับ ผักบุ้งก็จะโตเองนะครับ ซึ่งผักบุ้งนะครับ อยู่ได้เรื่อยๆครับ ไม่มีไม่มีผลทำให้น้ำเสียนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราให้พืชน้ำเป็นหลักนะครับ น้ำก็จะไม่เน่าเสียก็ไม่มีปัญหาตามมานะครับ แต่อาหารบางอย่างนะครับจำเป็นต้องมีจริงๆนะครับ อย่างเช่น ใบตำลึงอย่างเงี้ยครับ เพื่อเสริมแคลเซียมนะครับ อันนี้ก็อาจจะขยันเปลี่ยนน้ำมานิดนึงนะครับ ถ้าให้เป็นพวกอาหารยางนะครับ ก็จะทำให้น้ำเน่าเสียนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนบ่อยๆนิดหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นปัญหาอย่างที่สามหลักๆเลยนะครับ ที่มีมานะครับ อีกหนึ่งปัญหานะครับที่ ผม กันไว้ก่อนนะครับ ดีกว่าแก้ทีหลังก็คือนะครับ เลี้ยงนะครับ เลี้ยงในใต้หลังคาไปเลยนะครับ ก็คือปัญหาน้ำฝนนั่นเองนะครับ ปัญหาน้ำฝนนี้นะครับ ก็จะมีผลทำให้อุณหภูมิน้ำนะครับ เปลี่ยนฉับพลันนะครับทำให้หอยนอกตายนะครับ สำหรับสำหรับคนเลี้ยงในบ่อนะครับ ก็ นะครับ ถ้าบ่อแคบไปนะครับ รับน้ำฝนเต็มๆนะครับ ก็จะทำให้น้ำเย็นเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงโดยธรรมชาตินะครับ หอยก็จะมีภูมิคุ้มกันนะครับ หรือว่า นะครับระดับน้ำที่ลึกลงนะครับทำให้ หอยสามารถหลบน้ำฝนได้นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ถ้าเลี้ยงแบบธรรมชาติก็จะดีไปอีกแบบนะครับ แต่ว่าถ้าคนเลี้ยงในกระชังบกแบบผมนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ควรจะเอาให้โดนน้ำนะครับ ถึงต่อให้ว่า บางตัวอาจจะรอดจริงนะครับ แต่ว่าได้ไม่คุ้มเสียแน่นอนครับ เสียอาจจะเยอะกว่าได้นะครับ เพราะหอยจะตายมากนะครับ โอเค ก็หมั่นสังเกตน้ำนะครับ หอยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เปลี่ยนบ่อยเท่านั้นนะครับ กินเยอะถ่ายเยอะนะครับ เปลี่ยนบ่อยนะครับ เพื่อสุขภาพหอยนะครับ มาครับ แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คืออาหารธรรมชาตินะครับ ก็ถ้าเป็นนะครับแหนตามทุ่งนานะครับ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ถ้าสมมุติเราไปเอากับ คลองนะครับ ที่มีน้ำเสียมีสารเคมีนะครับ หอยนะครับ ก็บางตัวนะครับ อาจจะสามารถกินได้แล้วก็อยู่รอดนะครับ แต่ว่าไม่เป็นผลดีกับคนที่จะรับประทานต่อนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางเคสบางกรณีนะครับ ที่หอยกินแล้วก็ตายเลยนะครับ นอกจากสารเคมีแล้วนะครับ ก็ยังมีพวกยาฆ่าแมลงนะครับ ที่หอยไม่ค่อยถูกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักพืชอะไรอย่างนี้นะครับ พยายามนะครับ หาแบบธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้า ถ้าปลูกเองไม่พอจริงๆนะครับ พยายามหาตามธรรมชาติครับ แต่ถ้าปลูกเองได้ยิ่งดีนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องสารพิษกับอาหารนะครับ แล้วก็น้ำที่เน่าเสียตามมานะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาหลักๆเลยครับ แต่ว่า จากที่ผมเลี้ยงมาก็เป็นของธรรมชาติล้วนๆนะครับ ผักก็เก็บตามรั้วนะครับ พืชบางอย่างก็มีอย่างต้นกล้วยนี้ก็ มีที่บ้านนะครับ ก็ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ นะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับของคนเลี้ยงในระบบน้ำนิ่งนะ ผมจะแนะนำนะครับถ้าเลี้ยงในระบบน้ำนิ่งแบบนี้นะครับออกซิเจนค่อนข้างมีจำกัดนะครับ แต่ตอนนี้นะครับยังเป็นลูกหอยอยู่นะครับ ถ้าเลี้ยงในจำนวนเท่านี้นะครับลูกหอยโตขึ้นนะครับ ก็จะทยอยตายได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับยิ่งหอยเยอะขึ้นมากเท่าไหร่เรายิ่งควรจะใช้พื้นที่มากเท่านั้นนะครับ สำหรับสำหรับคนที่เลี้ยงระบบน้ำนิ่งนะครับเพราะอากาศจะน้อยมากนะครับไม่มีการถ่ายเทนะครับ หอยก็จะทยอยตายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีแก้ปัญหาก็คือนะครับถ้าคนเลี้ยงน้ำนิ่งนะครับเลี้ยงให้กว้างขึ้นนะครับมากขึ้นแล้วก็กระจายครับอย่าให้แออัดจนเกินไปนะครับ เพื่อที่หอยเราจะได้มีอากาศถ่ายเทแล้วก็มีผลกับการเจริญเติบโตด้วยนะครับเพราะมีการมีระบบหายใจที่ดีนะครับ มีพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ลดปัญหาน้ำเน่าเสียที่ตามมาด้วยนะครับก็กระจายนะครับอย่าให้แออัดจนเกินไปนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่ผมพบเจอเลย นะครับ นะครับวิธีแก้ปัญหานะครับสำหรับคนที่เลี้ยงหอยแน่นนะครับผมก็ขอแนะนำเป็นนะครับระบบน้ำวนนะครับ ถ้าใครสงสัยนะครับระบบน้ำวนเป็นยังไงก็ลอง search ดูกันนะครับ ก็หลักการง่ายๆก็คือนะครับก็จะสูบน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นเหมือนสไตล์น้ำตกนะครับ สูบน้ำแล้วก็ วนนะครับกลับเข้ามาปล่อยน้ำที่บ่อเดิมนะครับแต่ระหว่างนี้นะครับอาจจะมีไส้กรองนะครับตัวกรองขี้อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนจะทำนะครับสามสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ข้อดีตรงนี้ก็คือนะครับสามารถทำความสะอาดนะครับ ฝุ่นหรือขี้นะครับในน้ำได้เหมือนกันนะครับถ้าวางระบบดีๆนะครับแล้วก็อีกข้อดีอย่างหนึ่งก็คือออกซิเจนในน้ำนะครับ นะครับ การที่มีออกซิเจนในน้ำนะครับน้ำจะเน่าเสียช้าลงนะครับแล้วก็ได้กรอง ขี้ในตัวด้วยนะครับหรือมูลหอยต่างๆนะครับ ก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็วิธีแก้ปัญหาง่ายๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับปัญหาที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับรู้ไว้นะครับก่อนที่จะเลี้ยงครับถ้ารับปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ การเลี้ยงหอยก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากนะครับแต่ว่าต้องมีความใส่ใจในระดับหนึ่งนะครับอาจจะต้องแบ่งแบ่งเวลานะเพื่อแก้ปัญหาต่างๆในแต่ละวันนะครับ แน่นอนครับปัญหาที่ผมว่าหลักๆก็คือไม่พ้นเรื่องน้ำนะครับการถ่ายน้ำการทำความสะอาดบ่อหอยนี้ต้องทำเป็นประจำ นะครับ ต้องแบ่งเวลานิดนึงนะครับถ้าคิดจะทำเป็นงานเสริมนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ ใครที่กำลังศึกษาถึงการเลี้ยงหอยนะครับอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะครับ ส่วน ใครที่กำลังเลี้ยงอยู่แล้วแล้วมีปัญหาอื่นๆนะครับอยากจะมาแชร์กันนะครับก็คอมเมนต์ มาพูดคุยกันได้นะครับ โอเคเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็มีปัญหาโดยประมาณเท่านี้นะครับ ที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้รับรู้กันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงหอยเชอรี่กันนะครับ โอเคครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ก็ใครชอบคลิปดีๆ เกี่ยวกับหอยเชอรี่ แล้วก็การเลี้ยงเทคนิคอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเชอรี่อะไรแบบนี้นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ หรือเราอาจจะมีสาระอื่นๆมาเพิ่มเติมนะครับ ในช่องของเราอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันครับกราบสวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ